สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑาทิพย์ ดุจานุทัศน์ เป็นคุณครูโรงเรียนบ้านมะเดื่อ สพพระยองเขต สอง ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอผลงาน Unplugged Coding ค่ะ ซึ่งแนววิธีคิดนะคะ ได้มาจากการที่เราอยู่ในอำเภอเขาชะเมาใช่ไหมคะ มีพื้นที่ในการท่องเที่ยวมากมายนะคะ อย่างเช่น น้ำตกเขาชะเมา วัดถ้ำเขาประทุน วัดถ้ำเขาโบสถ์ ดิฉันจึงจัดกิจกรรมให้มีความสอดคล้องกับการท่องเที่ยวของเขาชะเมานั่นเองค่ะ โดยมีการจัดกิจกรรมโดยใช้เกมเป็นฐานนั่นเองค่ะ เกมที่ใช้ก็คือเกมบันไดงูนะคะ เป็นเกมง่ายๆที่นักเรียนรู้จักแล้วก็ใช้เป็น โดยในเกมนะคะ จะมีการสอดแทรก Unplugged Coding เข้าไปนะคะ ก็คือการที่นักเรียน ใช้ตัวเบี้ยนะคะในการเดิน แล้วก็จะมีอุปสรรคให้นักเรียน
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับอะไรเนี่ย เกี่ยวกับอะไรลูกเนี้ย
ฝน
อ่าฝนฟ้าอากาศนะคะ เมื่อเราจะรู้ได้ไงว่าจะเกิดฝนในล่วงหน้ารู้ได้ไง
เมฆ
อ่าดูก้อนเมฆดูอะไร อ่าดูจากการพยากรณ์อากาศใช่ไหมคะ แล้วก็ในพื้นที่ในอำเภอเขาชะเมาเนี่ย เรามีแหล่งท่องเที่ยวที่ไหนบ้าง ที่เรารู้จัก
น้ำตกเขาชะเมา
อ่าน้ำตกเขาชะเมามีที่ไหนอีก
น้ำตกคลองปากก้าง
น้ำตกของปากก้างที่ไหนอีก
น้ำตกบ่อทราย
ไม่มี ที่ไหนอีกแล้วเป็นวัดล่ะ
วัดท่าประทุนครับ
วัดอะไร อ่า วัดเขาท่าประทุนวัดอะไร
วัดเขา
เขาโบสถ์
วัดเขาโบสถ์
วัดถ้ำเขาโบสถ์
วัดเขาลอย
เขาลอย
วัดเขาลอยนะคะ
วัดเขาสีน้ำมัน
วัดเขาศิลมันอ่า
มันจะมี
น่ะอันนี้คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวในไหน ใน
เขาชะเมา
เขาชะเมา และนี่คือเป็นที่มาของเกม ครูจะพาไปเล่นเกมอะไร อ่านพร้อมกัน
เก
ครูจะให้ทุกคนเป็นไกด์อ่าพานักท่องเที่ยว เที่ยวเขาชะเมา แต่นักท่องเที่ยวยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหน โดยนักท่องเที่ยวเนี่ยจะรู้จากอะไรลูกคำใบ้จากอะไรลูก จากชาวสวนนะถ้าไปเดินลูกเต๋าว่าได้เลขที่เท่าไหร่ แล้วก็เอาหมากอ่าหมากที่ครูจะให้คือนี้ เนี่ยเป็นหมากเป็นโพนี่
หมากประดิษฐ์
หมากนี้ไป สมมติครูได้หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็ติดตรงนี้นี่แบบนี้โอเคไหมคะอ่ะพอติดแล้วเราก็ต้องดูว่า
เป็นกลาง
ตรงกับช่องคำสั่งไหน อย่างเช่นอันนี้ตรงกับช่องคำสั่งอะไรลูกคำใบ้ปริศนาจากชาวสวนเราก็ต้องมาหยิบคำใบ้ตรงนี้หยิบลงเข้าไปหนึ่งอันนะคะ
ครับ
อ่ะเสร็จแล้วถ้าครูโดนตรงนี้ล่ะ ระเบิดตรงนี้คืออะไรอ่านพร้อมกันระเบิดตรงนี้
ถอย
ถอยห้าช่องก็ต้องถอยลงไปห้าช่อง ห้านี่ถ้าไปโดนทุเรียน ถ้าโดนทุเรียนก็คือเดินหน้าสองช่องหนึ่งสองก็เดินหน้าอีกหนึ่งสอง แบบนี้นะอ่ะทีนี้ถ้าเป็นเจอน้องช้างล่ะ
กลับไปจุดสตาร์ท
น้องช้างก็โหอันนี้ต้องกลับไปที่จุดสตาร์ทใหม่เลย โอเคนะ ทุกคนเข้าใจกติกาการเล่นนะคะ
ได้
ใบงานโดยที่ครูจะแจกกระดาษแผ่นนี้ให้ให้นักเรียนเขียน ก็คือต้องเขียนสถานที่ปริศนา
คือ
คือที่ไหน เราจะรู้ได้ไง รู้ได้จากอะไรลูกคำใบ้ที่เราได้อ่าคำใบ้ที่เราได้เราเขียนคำใบ้ก่อนเราได้อะไรบ้างคำใบ้ปริศนาที่ได้ เสร็จแล้วก็ให้บอกสถานที่นั้นคือที่ไหน พอบอกว่าสถานที่นั้นคือที่ไหนแล้ว เราต้องมีคำแนะนำเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวด้วย ว่านักท่องเที่ยวนั้นเขาควรที่จะเที่ยวช่วงนี้ไหม เจอช่วงมรสุมไหมอ่าฝนตกหนักไหมอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะอย่าลืมเขียนชื่อ กลุ่มนะคะ แล้วก็ชื่อสมาชิกมุมบนขวามือ โอเคนะคะอ่า อ่า เท่าไหร่คะสามอ่ะ สมาชิกลุกขึ้นมา เอาตัวหมากเลือกตัวหมากแล้วก็ไปเดินบนกระดานบันไดงูเลยค่ะ อ่าได้สามนะคะ อ่าสามยังไม่ได้คำใบ้จากปริศนาเขาชะเมานะคะ
กลุ่มรับจบดีกว่า
เอามาเร็ว เอาห้า อ่าของเราอันไหนของเราอันนี้ใช่ไหมอ่าอ่าห้า ไปเสร็จแล้วให้เพื่อนลูก
ไม่ครูครูครับ
สอง
เหมือนมาเหมือน
โอ้ยรอดรอดช้างรอดช้างไปแล้ว
อ๋อรู้เลยข้างนี้ไม่ได้ รู้เลย
อ่าต่อมา
ครับได้ครับไปครับ
มาได้คำใบ้มาอีกเลย
ครูครับผมรู้สถานที่แล้วครับ
อย่าเพิ่ง รู้แล้วก็เขียนลงไปในกระดาษลูกไม่ต้องโอ้ยผิดอัน
อ้าว โอ้โหเจอกับเจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาได้คำใบ้เออได้คำใบ้
บอกให้มันออกมา
มาต่อไปคนแรกอีกนิดเดียวลูก
ว่าก็เป็นอะไรไม่รู้เขาจะคอยแล้วเดี๋ยว
คอยแล้ว สี่ โอ้ จบเกมแล้วกลุ่มนี้ finish แล้วนะคะ ใช่ค่ะหนึ่งสองสาม
เลยมานี่ เลยตรงไหน
นรกประแส นรกประแส
ว่าไม่ได้
สถานี
น้ำตกเขาชะเมา
ลมใต้
หมู่หมู่สองถนนสุขุมวิทน้ำเป็นเขาชะเมาระยอง
น้ำตกเขาชะเมา
ใช่เหรอ น้ำตกเขาชะเมานี่ไงบอกแล้วเนี่ย
เอ่อหมู่สองถนนสุขุมวิท
ยังมึงถามกูไม่รู้นะ
น้ำเป็นเขาชะเมาระยองครับ
ว่า
สถานที่ปริศนาคือ น้ำตกเขาชะเมา ปริศนาที่ได้จากชาวสวน หมู่สองถนนสุขุมวิท น้ำเป็นเขาชะเมาระยอง อ่านอ่านไม่ออกอ่ะ
แต่ว่า
อ่ะอันนี้จะถือให้
จุดจุด จุดน้ำค้าง ยี่สิบสี่จุดเก้าองศาความชื้นสัมพันธ์
ความซื้อ อยาก
มันจะตลกดิ
แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทัศ
จะนำวิสัย
ทัศนวิสัย หกจุดศูนย์ กม ความกดดันอากาศ
กดอากาศเฉย
ความกดอากาศ
ดูไม่ออก
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์จุดเก้า เอส พี เอ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นวะนู้นที่ฝั่งนู้น
ปริศนาที่ได้จากชาวสวน เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำประแส ลมทิศใต้ค่อน ไปทางตะวันตก ศูนย์จุดศูนย์ มม ฝน อะไรฝนสามชั่วโมง เมฆ มีเมฆเป็น
ส่วนมาก
ส่วนมาก ตอนนี้อะไร ไม่ให้คนเขียน ฝนสะสม เออครั้งนี้ ศูนย์จุดศูนย์ มม
อุบัติ
เดี๋ยวกันนี่
ข้อแนะนำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวสถานที่นี้ ไม่ควรไปเที่ยวในวันที่ฝนตกหนักหรือพายุเข้า
ครับ
ครับ สี่สิบห้าจุดหนึ่ง ทิศเหนือ หนึ่งร้อยศูนย์องศา หนึ่งร้อยหนึ่งองศา สี่สิบสามทับยี่สิบหกจุดแปด ทิศตะวันออก เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำประแส หมู่สองสุขุมวิท น้ำเป็นเขาชะเมาระยอง อยู่ห่างจากตัวเมืองระยอง เจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร สถานที่ปริศนาคืออ่างเก็บน้ำประแส ข้อแนะนำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวสถานที่นี้คือ ควรไปในช่วงปลายฤดูฝนเนื่องจาก มีน้ำเต็มอ่างและมีสภาพอากาศที่ดี แต่ไม่ควรไปช่วงที่มีพายุฝนฟ้าคะนองเพราะอาจเกิดอันตรายครับ
ปริศนาจากชาวสวนก็คือ เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำประแส อยู่หมู่สองถนนสุขุมวิทน้ำเป็นเขาชะเมาระยอง อยู่ห่างจากตัวเมืองระยอง เจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ สถานที่ปริศนาที่เดาได้ก็คือน่าจะเป็นน้ำตกเขาชะเมาค่ะ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า ข้อแนะนำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวสถานที่ ไม่ควรไปตอนฝนตกหรือหน้าแล้ง ควรเช็คทรัพยากรอากาศก่อนไปเที่ยว
ทรัพยากรอากาศ
หลังจบกิจกรรมสิ่งที่นักเรียนจะได้รับนะคะ ก็คือการดูสัญลักษณ์ของการพยากรณ์อากาศเป็น แล้วก็การพยากรณ์อากาศล่วงหน้าได้ นักเรียนสามารถที่จะบอกว่าสถานที่ปริศนาในเขาชะเมานั่นคือที่ไหน และสามารถที่จะบอกพยากรณ์ล่วงหน้าของสถานที่นั้นได้ พร้อมทั้งแจ้งเตือน แล้วก็ให้คำแนะนำสำหรับคนที่จะมาท่องเที่ยวได้นั่นเองค่ะ สุดท้ายแล้วสิ่งที่นักเรียนจะได้รับจากกิจกรรมปริศนาเขาชะเมา ก็คือการได้ทำงานเป็นทีม ได้ความรู้เกี่ยวกับการพยากรณ์อากาศ และยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเล่นเกม Unplugged Coding นั่นเองค่ะ